ทีนี้สิบห้าลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกนาทีนึงแบบสิบอีกทีนึงห้า
ใช่เขาจะปล่อยคูปองมาแบบนั้นแหละ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใครที่ซื้อออนไลน์นะคะสอนให้รู้ว่าตัดสินใจแล้วเสียเงินเลยเพราะยิ่งลังเลปุ๊บจะยิ่งแพงขึ้น
ใช่ไม่ต้องรอ ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
นี่เรื่องจริง ทานวิตามินซีแล้วต้องเว้นกี่ชั่วโมงอะไรอะต้องเว้นกี่ชั่วโมงทำไม
<laughs> ถึงทานกาแฟได้ จริงๆทานได้เลยนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ พ่อหนูอะ วันนั้นที่ที่ถ่ายคลิปอะก็คือเขากินวิตามินซีเสร็จเขากินกาแฟต่อไม่เป็นไรนะคะ ช่วยเรื่องอะไร ผิวค่ะทุกคนว่าหนูอะ เป็นยังไง
เหมือนหลอดไฟ
มีออร่าปะ
เหมือนหลอดไฟเลย
เลยค่ะตอนเนี้ย
ทุกคนทุกคนว่าเวลาเจอหนูมีออร่าปะ ท่านแหละหนูยังมีออร่าก็ได้เลย นั่นแหละมันช่วยเรื่องนั้นแต่มันพูดไม่ได้เพราะ TikTok ไม่
ไอ้ที่พูดพูดอยู่เนี่ย
พี่ TikTok ไม่ได้ยิน
TikTok ไม่ให้พูด ว่ามันช่วยเรื่องนั้นแต่จริงๆแล้วมันช่วย
โชว์ผิวให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะไม่ปฏิเสธเลย
โอ้โหไวมาก
ไวมากเรื่องถอดอะ
อุ้ยน้องเบสสวยมากเลยอ่ะ
ไวมากเรื่องถอดอะขอให้บอก
ว้าว
ผมไปข้างหลังหน่อยค่ะผมไปข้างหลังหน่อยค่ะโอ
เออนะคะ
้ โหดูความผิว
แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งตัวโป๊ไง
อืม
<laughs> เบะปากมา โอ๊ยเบะปากมา ก็เลยแบบใส่เสื้อคลุมอะไรแบบนี
อื้ ม
น่ารักจัง
เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
สวยมาก
ซีร่าอร่อยทานง่ายมากค่ะชอบมากค่ะ สวยมากอยากสวยแบบน้องเบสต้อง
เป็นคนเรียบร้อยอะ ซีราค่ะ
ซีร่า
อยากสวยแบบจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะหนูว่าตอนเด็กๆก็คือยุคมืดจริงเป็นคนที่มืดมากเหมือนพี่หน่อยบอกอะว่าแบบตอนเด็กคืออยู่สวนทำนาอะไรอย่างเงี้ย
สวยค่ะ
จริงๆแต่กว่าจะได้ขนาดนี้คือเราต้องดูแลตัวเองทุกคนเพราะฉะนั้นนะถ้าใครอยากเดินตามรอยเบสอะคือ ซื้อเถอะแล้วกินตามเบสจริงๆเพราะว่ากว่าเบสจะได้ขนาดนี้คือเบสก็อื้อหือสู้ ยิ่งกว่าหาคู่อีกกว่าจะ พูดคำนี้ไม่ได้กว่าจะมีออร่ายิ่งกว่าหาแฟนอีกเธอฉันสู้มากกว่าฉันได้ผิวแบบนี้ เปิดหน้ามาแล้วสวยหน้ามาหนูยาวแล้ว มันก็เลยต้องเปิด
สั่งแล้วสามถุง
ขอบคุณค่ะวันนี้ได้ของ
ตอนนี้ใครกดตะกร้าหรือยังถ้าเกิดถามแล้วไม่กดตะกร้าไม่ตอบนะครับคุณต้องกดตะกร้าผมก่อนนะครับ
อายุสิบห้าทานได้ค่ะ
คุณจะมาถามเรื่องแบบหัวจงหัวใจเรื่องชีวิตผมไม่ตอบนะครับจะมาแซวเรื่องผู้ชายไม่ตอบครับคุณต้องกดตะกร้าก่อนครับผมถึงตอบครับ
เขาบอกว่าชอบน้องเวอร์ชั่นเรียบร้อยเป็นเป็นยังไงนะพี่ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ทำไมไม่เคยเห็น
ไม่ตั้งแต่แบบรู้จักมาเป็น เป็นยังไงนะ
เออเขาเต้นอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงเริ่มละ
เนี่ยแล้วใครบอกว่าพี่เป้ยเรียบร้อยดูดิพี่เป้ยเต้นไม่หยุดเลย
เอาเต้นหน่อย
พี่เป้ยพี่เป้ยมา
อะ มาเลยใส่เสื้อคลุมดีกว่า
แม่มา พี่มา
แม่มาเอาแม่มาแม่มา
โอ้ยนี่โรตีเยอะมากเลยอะ
แม่มาค่ะแม่มา
โห
สวัสดีค่ะ
สวัสทำไมต้องไหว้อะคะเปลี่ยนจากไหว้เป็นหอมได้ไหมคะ
โอ้ยมามาอีกแล้ว
ทำไมเอาเหมือนมาอีกแล้วมาทำไม
หนูตื่นเต้นทุกครั้งที่พี่เป้ยมา
ทำไมอะคะอุ้ยตายแล้ว
เปล่าค่ะ พี่เป้ยชอบมีจังหวะที่หนูไม่ได้เตรียมตัว
โบบะอย่างนี้หรอ
ใช่ มันก็ไม่โบ๊ะบ้ามันเป็นจังหวะนรกนิดนึง
โอ้ไม่ได้ ขอกินบ้างได้ไหมอะ
นี่ค่ะ
ชงให้กินแก้วหนึ่งสิ
อุ๊ย เอาน้ำเร็วพี่เป้ยกินเร็วๆไม่
ของพี่เป้ยต้องเก็บตังค์ปะคะ
ทำไมของพี่เปิ้ลไม่เห็นเก็บตังค์เลยอ่ะ
เมื่อกี้ของมนเก็บตังค์รัวๆเลยค่ะ
เออปกติอะค่ะ
จริงเหรอ
ถ้าเป็นหนึ่งซองเล็กมันยี่สิบบาทค่ะ
อ่าฮะ แล้ว
จ่ายตังค์ด้วย
คิดดีแล้วเปล่า <laughs> คิดดีหรือยัง
อยากกินใช่ไหมคะยี่สิบ
อยากกินจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะคะลา
บาท
ๆทำไมใจร้ายจังกับพี่
เป๊ะ
ก็ซองใหญ่ก็คือสามร้อย สามร้อยเก้าสิบค่ะ
อืม
พอหารออกมามันมีสิบห้าซองก็ตกยี่สิบบาท
ไหนกระเป๋า
กระเป๋าหนูไม่มีเงิน อะไรกระเป๋าหนู
กะตีเนียน
เอาเร็วให้ยี่สิบบาทพี่เป้ยเร็ว ใครมียี่สิบบาท
ขอยืมยี่สิบบาทหน่อยเดี๋ยวให้ดอก
มีค่ะมี
โอ้รีบมีเลย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
ใช่
โค้ด
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องหยิบแบงค์นี้ให้พี่เป้ย
เออยี่สิบบาท
พี่เป้ยแบบว่าจะเบาๆกับน้องไม่ได้
อ่า
นี่พี่เป้ย พี่เป้ยต้องแบบนี้ให้น้องไปเลย
เอามาซองซองใหญ่เลยมาเอามาซองใหญ่ชงให้พี่กินด้วย
ได้เพราะหนูก็ได้กำไรเจ็ดร้อย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นจากขอบคุณ
ได้เลยค่ะ ไอเราก็แพ้คนสวยซะด้วย
เขินไหมน้องเบส
เขินหนูเก็บ
กล้ากล้า
เขินอะไร
จริงนะเนี่ย
กล้าสบตาพี่เป้ยไหม
เก็บเลย หนูไม่กล้า จริงๆ หนูเป็นคนเขินผู้หญิงสวยนะ
อันนี้
ไม่แล้วพี่เป้ยอันนี้ก่อนอันนี้พี่เป้ยเอากลับเพราะพี่เป้ยซื้อแล้ว
โอเค เอากลับบ้านนะบิว ไหนขอกินหน่อยแก้วนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาเอาแก้วให้อยู่ค่ะ
กำลังไปเอาน้ำค่ะ
พี่เป้ยหน้าเด็กมากจริงค่ะ สวยมาก
เอียงเอียงให้เห็นรอยลิปหน่อย รอยลิป
หนูจุ๊บไป
อุ๊ย
อุ้ยรอยลิ้มเหรอ
ใช่ ฉันจุ๊บจริงด้วยนะ
แล้วทำไมต้องจุบเล่นน่ะ พี่ยังจุบเราจริงเลย
พี่เป้ยพี่เป้ยสวยอะอย่าทำแบบนี้หนูเขิน
ไหวปะ
คนโสดอะคนโสดอะมันก็แบบว่าเงาเงาอยู่นะ
รีบรีบชงให้พี่
น้ำมาแล้ว
ก็โสดทั้งสองนั่นแหละ
คนโสดมันยิ่งเงาเงาอยู่นะ
ก็โสดทั้งสองแหละเหงากับเหงาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น
พี่มนต์ลืม
มาค่ะ
อันนี้ค่ะ
หลอด
นี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ลืมค่ะ
ขอรอบเลยค่ะ
อุ๊ย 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 พี่เป้ยกิน อุ๊ย
ทำไมพี่จะกินไม่ได้อ่ะ
พี่น่ารักอ่ะพี่เป้ยน่ารักอ่ะเห็นไหมหนูพูดเสียงสองเลยเพราะพี่เป้ยกินของหนูอ่ะพี่เป้ยน่ารักอ่ะ
เรานี่มันจริงๆ
เป็นยังไงคะเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เห็นไหม ใช่ใช่ใช่หนูบอกแล้วมันอร่อย
ขออีกพันหนึ่ง เร็วๆจะซื้อจริงๆอร่อยมาก
อุ้ย
บิวโอนให้ด้วย
สายเปย์ด้วยอ่ะ
โอนให้พี่เขาด้วยนะ เอามาอีกซองนึง
หนูมีแต่ซองนี้
เฮ้ยมันฉีกแล้ว เฮ้ยอร่อยมาก
นู่นเดี๋ยวไปเอากับพี่หน่อยให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่ะ
อร่อยมาก
เนี่ยพี่มนต์ไปหยิบให้หน่อยไปไปหยิบให้หน่อยไปหยิบจากโรงงานมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบเดี๋ยวไป
เร็วๆเราได้กำไรตั้งสามตั้งสี่ร้อยเร็วๆเร็วๆ
ซองซองเดียวพันหนึ่งเหรอ
ไม่ต้องบอกว่ากำไร ใช่
สองละพัน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
ห่อละ
อืม อร่อยอ่ะ เอ้ยอร่อยอ่ะพี่ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดเนี้ย ทานง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ หนึ่งพันมิลลิกรัมเจ้าแรกด้วยนะคะที่เป็นอาหารเสริม
เออดีอ่ะ
เป้ยน่ารักอ่ะ พี่เป้ยน่ารักพี่เป้ยชอบผู้หญิงปะ
อืม ชอบ
เอาหนูไว้ใน list บ้างนะ
พี่ไม่ติดเลย พี่ไม่ติดเลยตั้งแต่โสดนี่พี่ไม่ติดเลย
พี่เป้ยโสดนานยัง หนูสองปี
พี่ปีหนึ่ง
อ๋อ เอาล่ะ
เอาล่ะซองนี้ซองละพัน
ได้
นี่
นะอันนี้ซองละพัน
นี่ซองใหม่ค่ะมันยังไม่ได้แกะค่ะ
ส่งมอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หอมด้วย อืมอืม เริ่มคิดแล้วเนี่ย เริ่มคิด แต่ถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ราคานี้นะ
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
อันนี้ให้น้องบิวโอนให้ด้วยนะคะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
พี่เป้ยน่ารักอ่ะ พี่เป้ยน่ารัก
เฮ้ยมันดีจริงๆอ่ะ
ทุกคนพี่เป้ยน่ารักมาก แล้วเมื่อกี้กินกาแฟไปอันนี้มากินวิซี
เฮ้ยมันอร่อยมากว่ะ
สดชื่นไหมคะ
กินง่ายมากเออดีอ่ะ
เป้ยน่ารักอ่ะ
อย่าชมมากกว่านี้จะหอมแล้วนะ
พี่เป้ยน่ารัก
พี่จะไปเล่นของพี่ละ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่เอาจริงๆนะไปละ
ขอบคุณค่ะ อย่าทำกับคนโสดแบบนี้นะคะ
ไปละ ไปละ
อย่าทำกับคนโสดแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยพี่เป้ยอ่ะสวยมาก
แล้ว พี่เปิ้ลพี่เป้ยแบบได้ราคาพิเศษด้วยห่อละพัน
ห่อละพัน ช็อกไปเลย
น้องเบสพี่มีคลิป
ช็อกไปเลย สวยมาก โอ้ยอยากเกิดเป็นผู้ชายเลยว่ะ ทำไมกูไม่เกิดเป็นผู้ชายวะโอ๊ต ถ้าหนูเกิดเป็นผู้ชายนะหนูจะจีบเปยปานวาด จัดชาดาดานจัดชาชาดาดาน